สวัสดีครับชาวครีเอเตอร์ทุกท่านครับ ปัจจัยที่จะทำให้เพื่อนๆไปไม่ถึงฝันในการเปิดสร้างรายได้วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังครับ จากที่ได้รับข้อมูลมานะครับ ปัจจัยแรกเลยคือเพื่อนๆท้อก่อนครับ ด้วยปกติแล้วการทำเปิดการสร้างรายได้จากคลิป Reel เนี่ยมันจะต้องลงคลิปที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอครับ บางคนกลัวว่าเพื่อนๆที่ รู้จักกันเนี่ยจะเบื่อจะ unfriend ออกไปอะไรต่างๆนานาครับ กลัวญาติว่าแฟนว่าพี่ป้านะอา ดุอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเด็กก็กลัวพ่อแม่จะว่าตำหนิอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปด้วยความที่ไม่ทราบข้อมูลแล้วก็ ไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ ปัจจัยนี้ครับทำให้เพื่อนๆลงคลิปไม่สม่ำเสมอครับ ซึ่ง การทำคลิปเพื่อที่จะให้ผ่านกฎของ Reel นั้นจริงๆแล้วยอดผู้ติดตามไม่สำคัญครับ เพราะว่าหลายคนบางคนมีแค่50ผู้ติดตามเอง แต่ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะว่ามุ่งมั่นที่จะทำตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว เราก็อัดคลิปไปนะครับจำนวนต่อวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะน้อยๆเลยต้อง3คลิปนะครับ3คลิป แต่ไม่ใช่ แค่จำนวนนะไม่ใช่แค่จำนวนผมเน้นต้องมี คุณค่าด้วยนะครับ จะต้องมีสอดแทรกความรู้หรือว่าอะไรต่างๆที่คนดูเขาดูแล้วเขาก็จะได้ไปแม้กระทั่งเสียงหัวเราะอะไรต่างๆได้หมดครับ แต่ อาจจะไม่ใช่การ โพสต์ไปส่งเดชเรื่อยเปื่อยนะครับไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดนะครับ มันไม่ใช่ผิดแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมุ่งมั่นให้ผ่านกฎเร็วๆจริงๆ แล้วก็ได้ผู้ติดตามแบบจริงใจนะครับ คุณก็ควรทำคลิปให้มันดีมีคุณภาพด้วยนะครับ แรกๆเนี่ยเราลงได้ครับ เราลงได้เราอาจจะยังไม่ทราบว่า เราจะทำแนวไหนใช่ไหมครับ เราก็ลงในสิ่งที่เรา เป็นอยู่นะครับ หรือว่า ธรรมชาติ ข้างบ้านหรือว่าสังคมที่เราเจอเนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ยมันจะทำให้คุณ ลงคลิปได้บ่อยๆ โดยที่ว่าไม่ฝืนถ้าเกิดคุณ อาจจะชอบในการท่องเที่ยว แล้วก็มุ่งมั่นที่จะ ทำคลิปท่องเที่ยวแต่ด้วยงบประมาณในการใช้จ่ายจริงๆ ในการออกทริปทำคลิปต่างๆ มันมากเกินไปอันนี้มันก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณในช่วงแรกครับ ช่วงแรกคุณอาจ จะทำอะไรที่มันค่อนข้างจะใกล้ตัวนะครับ ใกล้ตัวแล้วก็เป็นข้อมูลที่คุณรู้จริงนะครับ ไม่ใช่ไปจำจากคนอื่นมา พอเขาถามเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกทำคอนเทนต์ที่มันค่อนข้างจะใกล้ตัวแล้วเรามีความรู้มีความชำนาญในด้านนั้น หรือว่าบางคนอาจจะเป็น คนที่ มีนิสัยอารมณ์ดีครับคิดคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับการทำที่มันแบบตลกตลกได้แบบนั้นมันก็ได้ครับมันจะทำให้เพื่อนๆลงคลิปได้บ่อยไม่ขาดช่วงครับเพราะว่าการขาดช่วงเนี่ยมันทำให้การนับ ชั่วโมงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง คลิปสั้นเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้ด้วยว่าจะต้องเป็น 60,000 ชั่วโมงกี่แสนชั่วโมงฉะนั้น การลงคลิปที่มีคุณภาพและถี่เนี่ยมันจะช่วยให้เพื่อนๆเปิด การสร้างรายได้ได้ครับผ่านกฎได้ง่ายๆครับเพราะผมเห็นหลายคนแล้วผู้ติดตามไม่ได้เยอะเลยครับหลักร้อยด้วยซ้ำแต่ว่าผ่านกฎแล้ว ก็เป็นเพราะว่าจุดนี้ครับเขาอัดคลิปอย่างสม่ำเสมอครับไม่ต้องไปเกรงใจใครครับคนที่ เราไม่รู้จักหรือว่ารู้จักแค่ผิวเผิน เขาไม่รู้หรือว่าเขาไม่ชอบเดี๋ยวเขาก็ unfriend เราไปเองครับซึ่งจุดนั้นเนี่ยถ้ามัวจะไปแคร์อยู่นั้นเราไม่ได้ ถึงฝันแน่นอนครับเพราะว่าฝันที่เรา กำลังจะทำอยู่แล้วเรารู้อยู่ว่ามันคืออะไรนั้นมันมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าครับแล้ววันหนึ่งถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วเขาจะกลับเองครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่แท้จริงแล้วเรื่องแค่นี้เขาเข้าใจอยู่แล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของอะไรที่มันเสียหายเลยเราไม่ได้ไปปล้นใครไม่ได้ไปทำอะไรใครให้ใครเดือดร้อนใช่ไหมเราไม่ได้ไปขโมยของใครเราไม่ได้ไป เที่ยวยืมเงินใคร แล้วก็ไม่ใช้หนี้นะครับไม่เคยไปก่อความรำคาญให้ใครไม่เคยไปด่าใครก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ครับเราทำของเราไปไม่ต้องไปสนใจครับลุยครับเพื่อเป้าหมายที่ ชัดเจนแล้วก็มันจะถึงไวขึ้นครับอันนี้ก็เอามาฝากกันไว้ครับเรื่องการสม่ำเสมอแล้วคุณภาพคลิปสำคัญมากครับผม